ทุกคนวันนี้เรามาทำสุกี้โบราณที่บ้านสวนกันดีกว่าจ้า กลิ่นหอมยั่วๆเลย แล้ววันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นมันหนึบจ้า ภูมิใจนำเสนอมากๆ ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้เราทำสุกี้ไก่นะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็คือไก่ อันนี้คือไก่พันปี ไม่ใช่อะไรหรอกเราหิวแล้วเราเราแช่ช่องฟิตไว้เนาะ รอละลายน้ำแข็งไม่ไหวแล้ว พอน้ำเดือดก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า พอไก่เริ่มสุกเราก็ใส่ผักลงไปตามชอบเลยจ้า ผักบุ้งนี่เราเก็บมาจากคลองหลังบ้านนะ จากนั้นเราจะตามด้วยฟองเต้าหู้หมูยอแล้วก็กุนเชียงจ้ะ การต้มสุกี้ของเรานะคือเมนูล้างตู้เย็นเลยก็ว่าได้นะ ในตู้เย็นมีอะไรก็จะเอามาใส่ให้หมดเลย แล้ววันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นมันหนึบจ้า ภูมิใจนำเสนอมากๆ แพ็กเกจเขาจะซีลสุญญากาศมาให้เราแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู texture ข้างในกัน นี่นะเส้นเขาจะแบบ นี่นี่ เส้นของเขานะก่อนโดนความร้อนอ่ะ มันจะเป็นดึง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 แบบนี้เนาะ แต่พอมันสุกแล้วอ่ะ เส้นมันจะนิ่มมากเห็นปะ มันจะนิ่มแล้วก็นุ่ม เราสั่งซื้อมาทำกินที่บ้านเป็นประจำเลย เมื่อก่อนเวลาเราทำเราจะใส่วุ้นเส้น เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีเส้นมันหนึบแบบนี้นะ เราเลิกใช้วุ้นเส้นไปเลยจ้า ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปด้วย อยู่ในตู้เย็นมาสามเดือนกว่าแล้ว ใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปค่ะ ชอบเข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อยเนาะ และนี่ สุกี้โบราณของเรา หอมไปถึงบ้านเพื่อนไหมคะ ลืมใส่ไข่ขอใส่ไข่สองฟองเนาะ ก่อนปิดไฟ แต่เราจะไม่คนไข่นะ เพราะว่าเราอยากกินไข่แบบอย่างเงี้ย ไข่ดาว ไข่แดง เดี๋ยวรอไข่สุกแล้วก็ปิดไฟเลยจ้า สุกี้โบราณที่บ้านสวนยั่วๆจ้า